วันนี้เมนูแนะนำเป็นร้านอาหารติ่มซำครับผม
ร้านติ่มซำหน้าทอน นี่เป็นหอยแมงภู่แล้วก็
ไหน
หอยแมงภู่แล้วก็ใส่ไอหมูสับ
ความอร่อยมันต้องขึ้นอยู่กับความสะอาด
ชิ้นปลา
ความใส่ใจครับผม
ชิ้นใหญ่ๆนะฮะจัดไป
ใส่ไปเลย
อืม
อร่อยไหมแจ็คกี้
เนื้ออ่ะ
This is a book watch it is in the body way keloi. Oh yes or no? Is it say yes? You do this? Eh? Wow, it's so good. Wow.
วิธีติดตามอย่างถูกต้องกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาร้านหนึ่งนะครับผมไม่มีชื่อร้านก็นี่ครับผมวันนี้เมนูแนะนำเป็นร้านอาหารติ่มซำครับผมมีก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารพื้นบ้านทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมารับชมเลยครับ นี่อ๋อติ่มซำ สีสันน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆนี่อ๋อ มีเบคอนเนาะไข่หวานกุ้ง พวกยัดไส้โอ้ไข่เค็มก็มีฮะเก๋าก็มี น่าทานน่าทาน เอาละครับแล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็มี3รสมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะน้ำจิ้มสูตรทางร้านนี่ประมาณนี้เนาะ ครับผม บรรยากาศลูกค้าเต็มร้านเลยครับ เยี่ยมไปเลย พี่โคโค่ ฮะ
จุกๆเลยวันนี้
จุกๆเลยเหรอ
เยอะมาก เยอะมากน่ากินมากเลยนะฮะทุกคน ร้านติ่มซำนะครับร้านติ่มซำหน้าทอน
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่เป็นหอยแมงภู่แล้วก็
ไหน
หอยแมงภู่แล้วก็ใส่ไอหมูสับแล้วก็เป็นเนื้อปูนะฮะใช่
เนื้อปูเนาะโอ้โห
น่ากินมากสดๆเลยโอ้
ครับผม
crab meat yeah crab meat ของมีให้เลือกเยอะมาก
ครับ คนเต็มร้านเลยครับเพื่อนๆ
สั่งไปแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะเย็นตาโฟที่นี่
โอ้ อันดับแรกสะอาดมาก
เย็นตาโฟไส้อะไรคะพี่
สั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
สะอาดจริงๆ
ได้
ความอร่อยมันต้องขึ้นอยู่กับความสะอาด
ชิ้นปลา
ความใส่ใจครับผม ไข่ สามสี ทางร้านก็ได้จัดน้ำพริกลงเรือมาให้โอ้มีไข่ด้วยไข่กระทะเพื่อนๆ ไข่กระทะ และนี่อะไรครับแม่
จ้อปูค่ะ
จ้อปู
ข้างในเป็นปูแบบเนื้อปู
โอเคเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับแล้วก็มีเย็นตาโฟเพื่อนๆนะ
ปูนี่เลยค่ะ
น้ำพริกลงเรือนี่
ดูขนาดมันนะฮะขนาดโคตรใหญ่เลย เทียบอะไรดีวะ
กัดหน่อยพี่
เทียบอะไรดีอะ คนดูนะฮะดู ชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ ดูนะทุกคน จัดไป
ใส่ไปเลย
อืม อืมอืม ดูดูก็เยอะ อืมอืม
Full just crab inside.
อืม อืม นั่นเลย
เออเห็นก็กิน น่ากินมากเลยเนี่ย
อร่อยไหมแจ็คกี้
เน้นๆอ่ะ
Wow, yes, this is a book watch it is in the body way Keloi. Oh yes, no. You say yes, you do this? Wow, it's so good. Wow, it's nice. Yes, it is in a place in one first. Bye bye. ให้มีข้าวคลุกกะปิมาเพิ่ม นี่เพื่อนๆมีข้าวคลุกกะปิมาเพิ่ม นี่เลยครับ เด็กเสิร์ฟสวยด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี เพื่อนๆไม่มีนะ ทุกคนได้ยินไหม ผมโสดนะครับ
นี่สอดด้วย
โสดด้วย น่ารักมากเลยเด็กเสิร์ฟเป็นกันเองครับผม นี่ครับผม นี่ผัดไทย
กำลังจะบอกสอดแต่ว่าลืมว่ามีแฟน
นี่ นี่ผัดไทย โอ้เพื่อนๆแบตผมจะหมดแล้วผมขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนกินให้เพื่อนๆได้รับชมเลย ยังไงผมก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัว ทั้ง3คนไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งแอปไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรนะเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดครับผมเพราะพี่โกโก้นำเสนอโจ๊กบางกอกใช่ไหม
ไม่ใช่โจ๊กหน้าทอน
โจ๊กหน้าทอนบางกอกเนี่ยเขาบอกว่าโจ๊กหน้าทอนโจ๊กหน้าทอนใช่ไหม โจ๊กหน้าทอนที่นี่เขาเรียกว่าโจ๊กหน้าทอนนะพี่โอเค ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ตกภาษาไทยตั้งแต่เด็กแล้วผมไม่ชอบไปเรียนหนังสือก็นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะน้องๆ
น่ารักเขาก็น่ารัก
<laughs> ผมโคตรดีใจเลยเพื่อนๆว่าวันนี้มีคนเลี้ยงแล้วมีเจ้าภาพแล้วโอเลี้ยง คนละโอนะครับผมใจเย็นๆอย่าดราม่ากันไม่ดีผม
อีกคนอีกคนหนึ่งคือใคร
นี่โอเลี้ยง เขาเรียกว่าโอเลี้ยงครับ
เอาไอ้ถ่ายนี่ได้ไหม ไอ้ตอนกินปลาโถเนี่ย
ว้าว ชื่นใจครับผมมีแหง ดูเมนูครับผม
เมนูราคาตัวนะครับ
ราคา ข้าวผัดปูก็เนาะ
ราคาคนไทยเลย
ข้าวผัดปู120แต่ปูมันน่าจะคัดมาเหมือนเมื่อกี้ที่เรารีวิว
ใช่เนื้อ
จอปูเนาะ
จอปู
ใช่แล้วก็นี่
เด็ดมากนะฮะ
พวกกาแฟนี่อย่างราคาอย่างที่เห็น
อันนี้ปลาอินทรีนะครับ
เขียงมือครับ แล้วก็มาดูที่นี่ด้วยครับ
กับ จ้อปูดังๆในกรุงเทพนะ เอากล้าเอาหัวรับประกันเลย
นี่ไกด์นำเที่ยวครับผม
กล้าเอาหัวรับประกัน
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
ทั้งใหญ่และทั้งแน่นนะครับเนื้อปูนะทั้งใหญ่ทั้งแน่นถามทุกคนที่กินเลย
เมื่อกี้ผมซูมแล้วพี่เรียบร้อยโคตรเยอะเลย
ให้
บางเจี๊ยบเลย
อันดับหนึ่งเลยตอนนี้จ้อปูอะ
แต่ตอนนี้ผมจะซูมดู คุณภาพ ปลาหมึก
ปกติถ้ามีพวกคลุกกะปิลงเรือแล้วก็จะมี
เกี๊ยว นี่ครับ
อ๋อมีนี้ใช่ไหมครับอ๋อได้ครับ
น้ำซุปให้
ครับ
จ้อปูอร่อยมากเลยฮะ อร่อยมากๆนะปูแบบเนื้อเน้นๆเลย
นี่ครับ เมียว นี่เพื่อนๆ
จ้อปูเดี๋ยวไป
อันนี้เขาบอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวก็จะให้ขาเล้งมาด้วยต้มเล้ง
จุดขายได้เลย สั่งอะไรเนี่ยข้าวผัด
นี่สั่งก๋วยเตี๋ยว
คลุกกะปิใช่ไหมครับ
ค่ะลงเรือคลุกกะปิก็จะ
นี่ครับ
ข้าวลงเรือครับจะมีน้ำซุปให้
มีน้ำซุป
อ๋อข้าวคลุกกะปิแล้วก็มีน้ำซุปให้ นี่สั่งข้าวคลุกกะปินะเพื่อนๆกับน้ำพริกลงเรือ แล้วก็จะมีน้ำซุปแถมให้ครับผม นี่น้ำซุปแถมให้ น้ำซุปขาเล้งครับผม
ชาร้อน
น้ำชา
ชาร้อนโบราณ
ชาแก้วนี้ต้องหวานแน่ๆครับผม ผมก็มีแฟนอยู่ที่เกาะ samui นะครับผมมานี่คือแฟนผม <laughs> แฟนที่เกาะ samui โคตรเย็นเลยตอนเนี้ยเราจะพาไปห้องน้ำนะ นี่ห้องน้ำ นะ ล้างไม้ล้างมือก่อนกินข้าว ห้องน้ำสะอาดมากครับผม ข้างหลังก็เป็นสวนนี่ครับ ผมว่าอุปกรณ์ผมมันจะเริ่ม ไม่ค่อยโอเคแล้วเพื่อนๆแต่ผมก็ต้องหาอุปกรณ์เสริม เพื่อจะไม่ให้ memory มันเต็มครับผม
เดี๋ยวให้พี่วีฝากร้านหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 3ค่ะ ก็มีอาหารตามสั่ง มีเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ค่ะติ่มซำจองได้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0819568335 ค่ะ
กรุ๊ปใหญ่ๆนะกรุ๊ปคนไทยใหญ่ๆมาเที่ยวมาสัมมนานะฮะจองได้
ค่ะ
นะครับเด็ดเด็ดที่สุดที่กินมาเมื่อกี้นะฮะ จ้อปู นะฮะกล้าเอาหัวการันตีเลยนะใครมากินจ้อปูที่นี่แล้วไม่ชอบนะเนื้อปูเน้นๆนะฮะเมื่อกี้นะทั้ง4คนนี้คือกินไปหมดแล้ว คือเด็ดมากๆนะชิ้นแบบใหญ่มากๆใหญ่กว่าหมูไม่มือแบบ 2-3 เท่าอ่ะอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ร้านปิดวันไหนบ้างครับ
ไม่ปิดค่ะเปิดทุกวันเลยค่ะเปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะเปิดทุกวันก็คือไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปไทยกรุ๊ปจีนคือถ้าจะมาก็โทรจองได้เลย
ค่ะ
โอเคครับ
ดีค่ะ
โอ้ยข้าวคลุกกะปิเพื่อนๆเดี๋ยวขอชิมหน่อย ว้าว นี่เลย
ยกไปเลยยกเทจานไปเลย
ไป
เอาอันอื่นด้วยติ่มซำต่อเลย
พริก พริกด้วย
อันนี้หน่อยเพื่อนๆ อะไรเนี่ย ติ่มซำ ปลาหมึกยัดไส้ โจ๊กเนาะ นี่เป็นโจ๊กเพื่อนๆ ว้าวโจ๊กหมู ว้าว ใส่ขิงใส่ผัก